สบายดีทุกคน ทางหลังยังบ่ทันได้สบายดีปานใดทุกคน มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ตก มื้อนี้ก็ตก แต่ว่าตกบ่แรง แต่ว่าฟ้าแตกฟ้าร้อง พอดีแบบเราไปไสยากหั้นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ว่ากำลังสิค่ำแล้วนะทุกคน เราบ่มีแนวกินทุกคน หิวข้าว <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาทุกคนไปหาเก็บผักเนาะ ฝนตกเช้าแล้วพากันออกป่าทุกคน เดี๋ยวสิไปหาเอาผักอีหุ่มเนาะ เดี๋ยวเขายังไปขอนี่
สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน
ป่ะ เมื่อวานนี่นะได้มันจะกันมาทุกคนว่าสิเฮ็ดแนวกิน มันมืดเกิน ขนาดติดอยู่ในป่ายังมืดแล้ว เด้น่ะเกี่ยวอยู่นะข้างอันกงทุเรียนนั่นไป ร้อยเขาไปเอาดูจืดเลยโย
ชื่อแต่ว่า
คอยบ่เกี่ยวเด้
เต้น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 
อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนแอวแอว <laughs> มันบ่มีแนวกินทุกคน วานนี่ไปติดมันจะกันน่ะได้มันกันประมาณเก้าโตนี่แหละ กินจนเบิด มื้อนี้บ่มีแนวกินก็เลยสิไปเอาผักอีหุ่มมากินกับแจ่ว
อืมถ้าไปหกสิบตัวพุ่นนะ
ฮะ
ถ้าไปหกสิบพุ่นนะ
เดี๋ยวได้หกสิบ
อืมถ้าเอาในนี้
แสดงว่าเต็มอยู่เอื้อยบ่เต็มเลยเศร้านะมันขึ้นบ่ได้ทุกคน เพราะว่าฝนตกแล้วมันต้นไม้มันหมด มันขึ้นไปแล้วย้านพระราตกกงไม้นะ ก็เลยเอาไม้สาวมา ผักอีหุ่มน่ะหลาย หลายกว่ามื้อนั้นอีก แต่ว่ามันเอายากเนาะไปเนาะ ก็เอา มัดเกี่ยว คันไผบ่มัดก็บ่มีคนเกี่ยว ตากินได้นะ หอม หอมส้มๆ ส้มฝาดๆ ผักอันนี้บางแฮง ขาเหลือม เอาบ่ได้อันนี้
ซ้ายหัวสูงเดียวออกมา
ป้าสูงอีหลีใหม่เพิ่นน้อยๆนี่ ว่าบ่ได้กินดอกหมักผักมื้อนี้นะ อยู่ได้กินแต่กระต่ายย่างกับไม้สาวนะ ไปต้นไหนก็มีแต่ต้นสูงๆเนาะไปเนาะ เออคิดออกแล้วทุกคน อยู่ในวัด เอาเอาอีหลีบ่
เอาไป
เอากะเอาบ่
กะก็คือเอาไป
กะบ่
กะ
ไผกะ
ถ้ากระบอกไปเอาอยากกับคนเขาเคยเอาคนกินเองกับป้ามัน
นี่อันนี้สิตก มันมอน
มันร้อนนะแก บุคคลเยอะ
มันใช้เกี่ยวใช่กันมะ เกี่ยวแล้วก็
แป๊กขึ้นมาอีโฮมไปแล้วเนี่ย แม่นอยู่อีแป๊ก
แม่
แป๊กแม่นอยู่
แม่นเจ้ายุเอ้ยแป๊ก แม่นเจ้ายุเอ้ยแป๊ก
เอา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  บ่ใส่หมวกปิดหน้าไว้สิเจอ
มันสิมัดบ่ได้
เขาว่ามันถึกผลแล้วมันหึนบ่เห็นหึน
พี่ก็ทางในพี่ ก็ทางในพี่
มันมันทุกคน
ตะกี้น่ะบอกให้ลงบ่ได้บ่ลงแล้วช่างน่ะเอามาหาใหม่
เอาเบิดต้นน่ะไป เอาเลื่อยสปริงมาตัดเอา
จะเป็นยังไง
แงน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 ปืดปืดมียุงบ่
นึ่งปลา
ยุงป่า มันก็กินคนซะมันบ่กินป่า
เด้
มันบอกว่ามันอยู่บ้านป่าน่ะเบื่อแล้วมันก็เลยกลับมากินคนแทน
อีพ่อสิถือดามเสียมมาไล่ให้ลงสแปรลงแล้วอีพ่อแล้วสิหายหัว ฮะ
ก็ได้มา
เอาบ่ได้
ผมยาว
เด่นลอยผ่าอีโตนะอีพ่อลอยมา
อื่นเฮ้อเฮ้อเป็นมือ
เปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้ออีพ่อว่าจังพอกิน ดึงใส่หวดก็พอกินเบิดนั่นแหละ
น้อยก็มัน
น้อยโพด
มันจะพันคืน
เมื่อไรอ่ะเดี๋ยวสิสืบ
พอดีฉันนี่นะ
ประวัติเซาแปเนาะทุกคนเป็นจั่งใดข่าวข่าวว่าตกกไม้แขนหักแต่ยังน้อยจนเป็นเซียนขึ้นต้นไม้เท่าซุมื้อนี้
เด้ตกซ้ำ ฮะเด้
อีพ่อหัวควัน
ว่าให้อีผัวไปเอาเด้ตกซ้ำตัวงาตัว
เอาตกอันนี้นี่
บ่ซ้ำตัวงาตัวนี้ซ้ำ
สำนี้
ซ้ำมัดนะซ้ำ
อืม
ซ้ำในบอนต้นติ้วนะ
ไปเห็นแล้วคือขึ้น
ตกมา ฮะ
เป็นอะไรกันตกเราดู
งามันหัก
เราดู
งามันหัก
ง่ายอย่างเล่าเล่าแต่ต้นอะเล่าดู
ขึ้น ลืมแล้วจะที่เราเนอะได้
เฮาน่ะจื้อเลยแท้ขึ้นมากินขึ้นมากินก็หมักเหมาอันเด้
เออขึ้นไปอัน
เออ
แล้วก็
อีเมียใส่ไปเอาหมกเหมา
กินกินเหมา
ใส่ไปเอาหมกเหมาเลยอัน
เห็นกล่องเลยอันเริ่มวัดเขาว่า
เดี๋ยวปากก็ลืมนะมึงเอา ขึ้นไปเอาหมกเหมาเลย
<laughs>
จับงานั่นงาหมกเหมือดแต่มันนั่นมันอ่อนมันพลอย จับแล้วมันหัก
ง เงาเหมือนเหมา
หักฮึบลงดีนะจำความมันเลย
อืม สองเมตรสองหรือสามเราไปฮอดพุ่นจ้ะ
จักสามต้น
โอ้ยกล่องนี่ก็ได้
ตัวนั้นแหละ
เบิ่งเสร็จตาพี่น้องเอฟซี
ถ้าเกิดตัวอันต้นนั้นติ้วหั่นแหละ บ่ซ้ำตัวลุ่มบ่ซ้ำตัวเทิง หากแต่ว่ายังน้อยอะลีเลยซ้ำยังน้อยซ้ำแต่ว่า ซ้ำบ่กรนี่แหละประมาณซ้ำบ่กรถ้าสิเดินกันลื่นน้อยนึง
คือแดงบ่ปรับมุมใหม่อะแดงเนาะ
มันแดงไหน
แขน
แดงปรับปรับ
แขนข้างนี้ละหัก
ความเข้มใหม่
กระดูกมิด
เจอดูล่ะ
เต้นี่กระดูกอันนี้หัก
บ่แดงปานใด มันแดง
กระดูกตัวนี้
หักอีหลีเลยกระดูกไหปลาร้าบอกภาษาไทยเอิ้น
เด้นี่กระดูกอันนี้กระดูกอันนี้ หัก
ขึ้นกงไม้ขึ้นกงหม่องเหมา จนว่ากระดูกหักแขนก็หักลงไปเนาะ
บ่ได้หักแขนนะ
อ้าวแขนมันหัก
หักแต่
คือว่าโทรมากรุง
แขนน่ะมันก็ลุย
เฮาอยู่กรุงเทพหั่นล่ะ
แขนก็ลุย
เออ
แต่ว่ามัน ตกลงมาแล้วก็กุมขึ้นจักลืมยังวะลืมมันลืมเกือบอยู่เทิงนะเกือบละหอยไปอยู่เทิงไหม
โบก หลุดโบกเนาะ
แล้วก็เอาอันแขนนั่นไปอันแขนงาใหม่ไปจับงาใหม่มันจับบ่ได้มันหลุดบวกมันหลุดเลยนะ
เอ อว่า
ก้มขึ้นอะไรกัน
ตกลงมายังไปขึ้นเอาเกิบ
ก้มขึ้นแล้วจับขึ้นบ่ได้แล้วก็ย่างเมื่อย่างเมื่อบอกอีพ่อว่าตกต้นไม้แล้วก็พาไปหาหมอ
แล้วก็ เราบ่ได้พามาเอาเกิบบ่
บ่
เอาเศร้าแล้วไปเอาอยู่เกิบ
มื้อเช้าแล้วก็ไปเอาตอนตอนพาไปหาหมอแล้วอยู่ใส่รถเข็น
เกิบเท่านั้นราคาเท่าใด
บ่ตอนตอนนั้นที่แทนแล้วตอนตกต้นไม้น่ะยังไปหาเราแต่ว่าตอนไปหอดไปหอดอันพ่อแล้วน่ะเราผ่าน
แล้วอยู่จะรถเข็นมา
อยู่ใส่รถเข็น อีแท้น่ะย่างไปแล้ว
ตอนตกนะยางมาบอกพ่อบัดนี้พ่อเห็นนะอยู่จะรถเข็นไป
เอออยู่ในรถเข็นไป
แล้วเกิดว่าลูกอะเจ็บแต่ลูกอะย่างไปพุ่นอยากว่าแต่ว่าตกลงมายังขึ้นไปเอาเกิบ
ขึ้นไปเอาเกลือขึ้นไปบ่ได้แล้วก็อย่า
กกเหมือดซุมื้อเนี่ยยังยังอยู่ได้อยู่บ่อนในอันข้างหน้าเฮาเด้ทุกคน
จบ
มันสิมีบ่อนเฮ็ดปวกออก มันสิมีกกบักเหมา
โรคเมา
กับกกบักเหมือดมันอยู่ใกล้กันแบบคือกกติ้วกับกกไผ่หุ่มแหละมันอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้คือสิแม่นเพิ่นน่ะไปลงเนาะไปคั่วเอางากกเหมือดแม่นบ่
เออ
มันพลอย
มันหักแล้วไปคั่วเอา
กลัวงา อ่ะ
หรือว่าตั้งแบบจ้องไปนั่นนี่
ลงจับต้นหางเหมือน
ลงจับงากกเหมือดกกเหมือดน่ะเป็นไม้ที่พ้อยที่สุดเลย
ปล่อยที่สุดจับให้มันหนักฮึบลงครับหงายหลังลง
หึ่มลง สองเมตรพู้นเนาะ
จับมันก็
นี่แหละพี่น้องเพิ่นจังบ่ย้านกกไม้เจ้าแปรนะคือแบบว่าเป็นเซียนขึ้นต้นไม้มาแล้วแล้วก็ขึ้นตกต้นไม้เคยตก
ยัง เอาไปเบิ่งในอันโทรศัพท์มันบ่ฮู้ว่าเกี่ยวกันหรือบ่ทุกคนไปเป็นหมอคอมเมนต์บอกให้เด้อถ้าว่ามีไผมีเส้นกลางนี่ตรงกลางนี่นะสิมักขึ้นต้นไม้ที่สุดมีบ่บ่มีคนตุ้ยบ่เห็นคนจ่อยมันสิเห็นตกครัวก็ซ้ำประมาณต่ำกว่าอันตกหยังก็ตกต้นหมอกเหมาขี่ไปแล้วตกครัวขี่ขี่รถถีบไปดีๆแล้วก็ตกคุบลง
เห็น แต่
ค่ะ
อยู่ไปตก
หักตัวนี้นะ หักแต่ว่าตอนขี่รถถีบตกครัวน่ะบ่เจ็บแม่นในบ่ถอนต้นนั้นตกต้นดอกเหมาตกต้นดอกเหมาแล้วเจ็บแฮง
กลัวได้นะเอาเลยขี่ไปร้ายแวบหลุดสแปรทุกคนได้ยินแต่ว่าก็นั่งในเตียงเห็นน้องเลิกมาตรงเฮียนมาแล้วเห็นขี่รถถีบอยู่แป๊บนึงนะหายแวบลงแล้วก็แล่นขึ้นมาได้
เอ๊ะมัน เศร้าแล้ว มันเศร้าแล้ว
หายแวบลงเลยเห็นอยู่ตอนขี่ได้นะมาตรงเฮียนแล้วเห็นขี่แวบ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 อยู่จักพักหนึ่งหายแวบหลุดโบลขึ้นมา
หากบอกว่าเตียงจากเถื่อ
กูว่าอันกูว่าตัวอันที่เฮาอันย่างทางออกหน้าเด้อทุกคนเฮาอันย่างขวมแม่นบ่ตัวนี้พอเราต้องจิบมาเด้
สแปรแรดเรา สแปรรัดแรดทดสอบความสูงเรา
แต่ว่าอันนี้พอเราต้องจิบนั่นแหละเฮาขี่รถถีบตอนยังน้อยเนาะขี่รถถีบขวมเซยตอนยังน้อยมาโรงเรียน
เขาเฮียนปสาม
ขี่มาแล้วแบบมันจักอะไรล่ะมันไหลไปเลยไหลตกทุบ บ่เจ็บปานใดแต่เวลานี้แม่แล้วผูกแขนให้แล้วเอาอันเอาไข่ไปส่วนควันเอาแม่นบ่ไข่ส่วนควันเนาะ
เออส่วนควร
อืม
จบแล้วทุกคนบัดนี้เราเคยเป็นแนวนี้เราบ่ย้าน
เฉพาะอันบางคนเขามักความท้าทายเพราะว่าหยังการท้าทายเราได้ทดสอบความแข็งแกร่งเราแล้วแหละบัดนี้เราสิเข้มแข็งเราสิบ่
ไม้แหงเลยตอนมันตก
แล้วก็บ่ย้านบัดนี้บ่ย้านเลยเพราะว่าเรา
ย้านเด้ทุกคน เออ
เอาเราโตหันที่แบบบุเรา
เคยเป็นในตอนนั้นแต่ยังน้อยๆนะเราเคยแบบเป็นแนวนี้แล้วเราบ่ย้านไปใหญ่มาแบบ
เออแล้วหางที่บุหักคนนั้นแล้วเออทางไหน ฮักเคย
เขาเอิ้นว่ามันสิ
เรื่องอิหยังแนวนี้นะบ่
เลยเจอแล้วก็
แข็งแกร่ง
ย้านปานใด
ฮักเลยพวกเขาก็ดีแล้ว
มันผ่านมาแล้วเดะคือเรานะยังบ่ทันละเคยตกหยังพี่น้องเอ้ยเคยแต่ตกใจซื่อๆฮะ
เออบ่เคยจักเทื่อ บ่เคยจักเทื่อ บ่
บ่เคย
ขี่อันรถอันลงอันห้วยในในนาเด้ประคองแอบรถจักรใหม่ๆนะ
เฮาก็เคยครับเคยตะพุบรัก
จำจำได้ปะ จำประมาณเลื่อนหน่อยเลื่อนอันจะร้อยหน่อยหนึ่ง
เจ้าแพ้นี่หลายนะทุกคนนะตกขันตกนี้
ขี่รถอัน
คือสีแสงนี่
ขี่รถแอบรถไม่นะรถจักรอันนี้เห็นขับรถจักร
เขาเคยเอเราจักได้ไหมตั้งเจ้า
ตามคำสั่ง
บาปอะคือไปแล้วเลย ไปแล้วแล้วเวลามันเป็นยังก็อยากเห็นใจ
หนึ่ง
อยากบาปด้วยคือไปแล้ว
สอ ง
บาปไว้
สาม
มืดก็เฮ็ดบุญเลย
ทับรถ
ถูกก็ถือถ้ามันถือคนนะนะนี่
ได้ ได้ยินเสียงดังทับรถ
เด้นี่ก็ปวดอยู่นี่เบิ่งดีๆนี่
ไปเบิ่งเอา
เด้ก็ปวดอยู่นี่คิดเห็นอยู่ตุ้ยนี่มีดึกมา
เจ้าแปรดีใจเขาดึกก่อนขี้ดินถึกเราทุกคนเพราะเราอยู่สูงฮะ
คนมีบุญ คนมีบุญคนมีบาปถูกไหม
ดึกก่อนอีกบ่เอาอีกบ่แปร
จังหวัดที่บาปคนเรียนคนเลย
เอาอีกบ่
บาปจากเวร
แสงจะเขาได้ยังดึกเฉยไปไปทุกคนปบกับแสง
เก็บนี่นะเก็บนี่ตุ้ยก็ลง
ปิดตัว หลักมันกับมัน
ใช่
ของเขาเจ้าแปร
ทุกคนบอกไปไหนตอนนี้เขากำลังหลักของเขา
กันอยู่ ออกทางเก่าแต่พุ่น
ไอ้ที่ย่างไว้ปุ่นก็มันก็ขับมัน ไปใส่
ออกได้เซ้ย
ไปมาไปใส่ ไปบ่มันบ่ทันได้แดดแดดออก ไปบ่ไปก็ไปซะ
ป้าแดดออก
ไปไปซะปะบ่มันอ่านนั่นนั่นแล้ว
หาโมงเลยเด้
แต่บ่ได้คือว่าแนมไปคือเต็มกระตา
เต็มกระตาแค่เต็มอะไรของเอียงกล่องกินเขาบ่ลืมมึง
เอ้าตรงมากระตาเองแปะทีมลงมาใส่หัวให้ดู <laughs> เรียกทุกคนกำแพงงามๆนี่ผู้ใดท่าว่าขังพี่นะ
เท่าท่าค่ะ
เฮาท่า ไปกระท่าบัดนี้เรียกทุกคนที่อึดที่อยากยังไปงมเลาะโขกถั่ววัด เกินเกินยังไงไง ไผเด้จิกอไผโหมเอ้าประตูล็อก
บาปร้อยเออหลักแต่บาป
หิน เพิ่นเขาเพิ่นล็อกไว้ทางนี้บ่มีใครเข้าแล้ว ป้าไปขายเงิน
เอาเขาบ่ได้ลิ้นนี่
อืมขนาดเนี่ย
ไปเอาอยู่ใส่กับบ่ได้ทุกคน มาขออยู่วัด มันบ่พอกิน จักไผสิขอนี่ไผหุ่มหลายๆเพิ่นสิห่วงอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งทุกคน แต่อยากหัวนะบ่เคยอยากไหวตุ้ยยังบ่กล้าเข้ามา เด้อทุกคน
มามานั่งพิธีคอน
ถึงนี่เด้อ
เอาภูเขา ครับ ครับว้าวมันน้อย
เขาได้เขาน้อย
กระหน่อยคอน้อย กระหน่อยคอใหม่
ขอพระอีก
บ่ไว้ทุ่มแน่
บ่เคยอยากเถื่อ
ที่ว่าให้กรอบเนาะมันก็จบงาม
ได้แล้วทุกคน
แมนแมน สามต้นบ่แม่นเอ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้แล้ว
ขอแล้วล่ะทุกคนเราบ่เคยขอนำในวัดจักเทื่อ
เพิ่นบ่เคยขอในวัดเทื่อ
เคยขออีหลีบ่รู้วิธีขออีก บ่รู้ว่าคลิปนี้สิถูกดราม่าหรือว่าสิมีคนหัวขวัญหรือจั่งใดเราก็บ่จักกันเนาะทุกคนเราบ่เคยขอจักเทื่อ เห็นแต่ว่าไผก็ว่ามาขอโลดไผอยากกะเราไผก็บ่กล้าขอเราก็บ่กล้าขอกันเนาะทุกคน
อันนี้ต้นเบี้ย
ฟักงามๆนะเนาะ
เขาบ่เล่นนำเราซ้ำ
เอองามอ่ะดิ เอ้ยมานี่
ใช่ ต้นหวายบ่หรือต้นอินอินทผลัม
แม่นบ่คือก็นี่น้องกันเด้
ต้นอิหยังวะคืองามแท้ เออ อินทผลัม
แม่นสิคืองามใช่เนาะ
คืองามแท้บ่
งามกว่าในสวนอีกนะ
ฮ้อเราคือบ่งามวะ
มีต้นเดียวมันบ่เป็นหมากเลยเนาะ มันเป็น
บ่แม่นมันมีต้นเดียวมันมีต้นตัวผู้นำตัวแม่นำ อืมงามเดะอินทผลัม
ต้นหยังสรุป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่
เออกล่องลงมาเอามันสิหักก็ไผอีห่มในวัดหักเด้จ้ะ
โอ้ย
ยากูยืนเบิ่งยากู เสียวๆจั่งใดก็บ่รู้
กินกินแฉะด้วยนี่
ฮะ เซาอยากแล้วพี่น้องเอ้ย พามาเอาในวัดแล้วเซาอยากแล้วเรา
หมามันจะได้กี่ที่
เสาแปยังหนบมืออยู่ ยอดหนึ่งสองยอดเสาแปว่ะ กล้องลงบ่ได้มันอย่ามันหัก
ไอ้ตุ้ยจะกล้องเอาไร เอาอะไรอ่ะ
เด้มันตกลง
โอ้ยกี่ย้อยเลยวะ ไปจ่ายแล้วก็เอาไปแห้ง
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็คือสิเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต นอกหั้นก็มะม่วงตกแล้วก็แล่นถือกระตาแล่นเขา
แก้วงี้อยู่บ่
บ่บ่เรือนใกล้วัดนั่นนี่บ่ได้เก็บเอาเด้อ อันบ่เขาเจ้าลงวัดแล้วเขาเก็บเอา มักม่วงตกก็บ่ได้เก็บเอา
ผักอิหยังเนี่ย เบิดอะ
แกไป
ผักอิหยังเนี่ย
ไผอีห่มเหรอ เด่นไผอีห่ม
ตุ๋ยเอียดแร่
เอาลงไปเข้าไปอายุป่า
มันแก่แล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วมันแก่
พูน ปะบ่เอาก็ยังนะ
มัว
มัว
พอแหละเต็มกระตาเลยไม่เป็นไร มันเฒ่าพุ่นเนาะ
แกไว้ดิ
แก่ไว้ สามมื้อ พอกินน่ะสามมื้อไกลสามมื้อกินบ่ได้ เนี่ยบักหอยสองสามโตนี่สิเพิ่นจี้กิน มันยังมีไว้ปิ้งอยู่ เด้ผักอีห่มตัวไปหาคอมาล่ะ ผักอีห่มแซ่บ มีแจ่วปลาแดกเนาะ
แหลกตัว
อันนี้ดอกกระเจียวนี่ทุกคน <laughs> ไปกินข้าวให้มันจะกระจัน คือมืดแท้ว่ะกินกิน
เห็นบ่
เดี๋ยวทุกคนกินข้าว
พวกมันก็สี่เด้
อืมหนาคือดำด้วย อีแม่หวดปลาแดกแซ่แล้วก็ไปอาบน้ำหวดเด้อ
เอ็ดลัง
เหม็นเหม็นคาว
<laughs> จนหดปาก
กินกิน
จนนั่นแหละค่ะ
แซ่บอยู่มั้งไง อืม
มีแผลมันมีแผลไหม
ไม่อยากแห้งอ่ะ
แต่เสียวบ่ถึงกัน
ปะ โอ้แซ่บเลยทุกคนแจ่วปลาแดกกับอัน
เข้ากันเนาะให้ใจลองเบิ่งดูเป็นอะไร
ผักอันนี้ แสบท้องนะจอบแต่มาแดกก็ได้
อยากรู้เนาะ
เฮาบ่ได้กินข้าวกันเนาะกินข้าวเพิ่นแสบท้องกันดิ
เนาะเอามาให้ดูดอกหนึ่งดอกแรกก็ได้ ขากอันนี้เนาะ
อืมแซ่บเลยดิ
เข้ากันกับดอกกระเจียว
อืม
ผักอีหุ่ม
แล้วดูแล้วเขา
นั่งก็ปวดจะเป็นหิวข้าว
อืม หานั่ง
นั่งอะไรก็นั่งเอานะ ก็นำยันเทิงนั่งเทิงโต๊ะ แมงอีทุกคน
แล้วเบิ่งหลายเทื่อแล้ว
แมงอีแล้วก็ แจ่วปลาแดกห่อใส่กัน จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อี
อืมครับ
เอาก็หลอกเลยว่ะ
อีว่าอีหุ่ม
ไปห้องโอ้เต็มกัน
แจ่วอืมตำกัน <laughs> หน้าดำดำกลางคืนทุกคนมันมันมันบ่หุ่ง
อืม
มันแม่นหันกล่องนี้แล้วไปไปอันคายถิ่มได้
สุดยอด
อืม
มันแม่นหันกล่องนี้แล้วไปคายถิ่มได้
อืม
จบไปแล้วนะทุกคนคลิป กินผักอีหุ่มป๊าดที่ครั้งแรกในชีวิตที่ว่ารัด ไปขอในวัด <laughs> ไปเอาต้นใดต้นใดมันก็น้อยต้นใดมันก็น้อยต้นใดมันก็บ่มีทุกคนมันสูงแล้วก็ฝนตกมันขึ้นยาก ก็เลยจำเป็นไปขออยู่ในวัดแต่ครั้งแรกไปขอ ตอนแรกเนี่ยพอขอบ่เป็นเรื่องรัดคิดว่า อ่าขอซื่อๆนะขอแล้วก็ให้นะแต่ที่จริงแล้วบ่แม่นเนาะก็คือแบบถูกเพิ่นสอนไปหลายเติบแต่รัดตัดออก <laughs> ประสบการณ์ล้วนๆเลยเนาะทุกคนหวังว่าพี่น้องทุกคนคือสิบ่ว่ารัดเนาะเพราะว่าคันบ่กินก็ปะให้มันยอดมันเฒ่าซื่อๆหรือว่ามันแก่ซื่อๆในวัดบ่มีไผกินนะทุกคน เขาก็ขออยู่บางคนเขาก็บ่กล้าขอบางคนเขาก็ขอนะทุกคน คือหมากม่วงหมากไม้หยังค่ะค่ะ แบบไผอยากเขาก็ขอนะถ้าแบบ บ่มีไผกินก็มันก็หล่นถิ้มซื่อๆอิหยังแบบนี้นะทุกคนถึงเรือนเราสิไกลวัดแต่เราก็บ่เคยขอกินจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมไปแล้วทุกคน บ๊ายบายสวัสดีเด้อ <laughs> เอ้ย